สิบ โน้ตบุ๊กน่าซื้อประจำต้นปี สองพันยี่สิบสอง คัดมาแล้วเน้นๆ สเปคสุดคุ้มทั้งตัวสายทำงานและเล่นเกมเนี่ยจะมีรุ่นอะไรบ้างมาดูกันครับ คอมคราฟทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมาแนะนำโน้ตบุ๊กที่น่าซื้อประจำต้นปี สองพันยี่สิบสอง กันนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะมีทั้งหมด สิบ รุ่นด้วยกันนะ แบ่งเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงาน ห้า ตัว แล้วก็สาย gaming ห้า ตัวนะครับผมโดยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
Okay.
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง สี่หมื่น บาทด้วยกัน โดยทั้ง สิบ รุ่นนี้นะผมจะเป็นโน้ตบุ๊กที่มีวางจำหน่ายจริงนะครับ แล้วก็จะเอาราคาที่เขาถูกที่สุดที่แอดบอลเคยชี้เป้าไปในเพจคอมคราฟนะผมมารวบรวมให้เพื่อนๆได้ดูกันอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นไปดูที่โน้ตบุ๊กสายทำงานกันก่อนเลยละกันนะครับผมตัวที่หนึ่งนะครับผม Huawei MateBook ดี สิบห้า นะครับผมตัวนี้ราคาที่แอดบอลเห็นมาถูกที่สุดนะครับผมก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้า บาทนะครับผมเป็นตัวสเปค Core ไอ สาม Gen สิบ นะครับแล้วก็มีแรมมาให้ แปด กิกนะครับหน้าจอก็ สิบห้าจุดหก นิ้ว ไอ พี เอส หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับผมก็ เอส เอส ดี เนี่ยให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิก อันนี้อาจจะน้อยไปหน่อย ซึ่งในอนาคตนะครับผมเพื่อสามารถแกะถอดอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับโดยปกตินี้แล้วนะผมตัวนี้เนี่ยจะมีราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็คือลดไปประมาณพันกว่าบาทได้เลยนะครับสำหรับตัว Huawei MateBook ดี สิบห้า รุ่นนี้นะสำหรับจุดเด่นของเรื่องนี้นะครับผมเรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของ body งานประกอบนะครับผมตัว Huawei MateBook ดี สิบห้า เนี่ยงานประกอบพรีเมียมมากๆนะครับวัสดุก็เป็นโลหะทั้งหมดด้วยนะครับแล้วก็มีพอร์ตชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี ซี นะครับแล้วก็มีปุ่มสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็กล้องเว็บแคมของเขานะผมเป็นแบบ pop-up นะสามารถกดเปิดปิดได้นะครับผมประมาณนี้นะมาต่อที่ตัวที่สองนะครับผมสำหรับตัว HP Laptop 15S นะครับผมรุ่นนี้เนี่ยไอ้บอลจะเพิ่งชี้เป้าไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองนะครับผมจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับผมก็คือได้แรมมาสูงถึง สิบหก กิกนะครับแล้วก็มี Office แท้ด้วยนะครับผมซึ่งถือได้ว่าเจ้าตัว HP Laptop 15S ตัวรหัสนี้นะครับผม อี คิว สองหนึ่งสามห้า เอ ยู เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กที่ให้แรม สิบหก กิกมาติดเครื่องที่ถูกที่สุดในตลาดณเวลานี้เลยก็ว่าได้เนี่ยผมสเปคเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ Ryzen ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับผมถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะ เอส เอส ดี เขาให้ ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับหน้าจอก็เป็น ไอ พี เอส นะครับผม สิบห้าจุดหก นิ้ว Wi-Fi หก น้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโล และที่สำคัญก็คือมี Office แท้มาให้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นตัว Home and Student สองพันสิบเก้า นะครับผมก็คือสามารถใช้พวก Word PowerPoint Excel ได้ถาวร โดยราคาค่าตัวของเขานะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมตอนที่บอลถ่ายคลิปนี้อยู่ราคานี้ยังสามารถกดได้อยู่นะมาต่อที่ตัวที่สามนะครับผมยังคงอยู่กับแบรนด์ เอช พี นะครับกับเจ้าตัว HP Pavilion 15 นะครับผมซึ่งดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะคล้ายกับตัว Laptop สิบห้า เอส ตะกี้นี้เลยนะครับผมแต่ในเรื่องของ body งานประกอบความพรีเมียมอะไรต่างๆเนี่ยจะอัปเกรดขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับผมก็คือจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือ body งานประกอบพรีเมียมแล้วก็วัสดุเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมต่างจากรุ่นแล็ปท็อปตะกี้จะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือพอร์ต ยู เอส บี Type C ของเขาเนี่ยเป็นแบบ พี ดี แล้วก็ ดี พี ในตัวนะครับสามารถชาร์จไฟแล้วก็ต่อจอแยกได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นแล็ปท็อปก่อนหน้านี้เนี่ยจะได้แค่โอนถ่ายข้อมูลอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ยังมีแรมมาให้ สิบหก กิกนะครับลำโพงก็อัปเกรดเป็นของ บี แอนด์ โอ นะครับผมแล้วก็มี Office Home and Student สองพันสิบเก้า มาให้ด้วยนะครับผมโดยราคาค่าตัวของเขาเนี่ยก็จะอัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับผมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับผมมีแบบ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ต่อท้ายด้วยนะเหมือนจะเป็นช่วงโปรโมชั่นของเขานะครับผมแล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะไม่ใช่ เอ เอ็ม ดี ละจะเป็นตัว Intel นะครับผม Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด นะครับผม สี่ Core แปด Thread นะครับผมแล้วก็ตัว On Board เขาก็เป็นตัว Intel Iris นะครับผมก็ถือว่ามาเล่นเกมเบาๆพอได้อยู่นะครับ มาต่อที่ตัวที่สี่นะครับกับ ASUS VivoBook Pro 15 OLED นะครับผมได้ยินชื่อว่า OLED ก็คือใช้จอเป็น Panel OLED นั่นเองนะครับผมสีสันอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสวยแล้วก็สดกว่าตัว ไอ พี เอส อย่างเห็นได้ชัดนะครับผมจุดเด่นของรุ่นนี้นะผมหลักๆเลยนะครับผมถ้าดูจากสเปคแล้วเนี่ยก็เพื่อนๆอาจจะว้าวกันนะครับก็คือใช้ ซี พี ยู เนี่ยเป็นรหัส H นะครับผมเหมือนกับพวก Gaming Notebook เลยนะครับก็คือเป็นตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช แปด Core สิบหก Thread นะครับผมอันนี้คือบอกเลยว่าแรงมากๆนะเอาไปทำงานตัดต่อวิดีโอเนี่ย render เร็วใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยให้แรมมา สิบหก กิก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิก จอ โอ แอล อี ดี เนี่ยขอบเขตสีก็สูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญตัวเครื่องเนี่ยก็มี Office Home and Student สองพันสิบเก้า แท้ๆมาให้ด้วยนะครับผมเหมือนกับรุ่นอื่นๆก่อนหน้านี้นั่นเองนะโดยราคาค่าตัวของเขานะครับผมจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกันนะครับผมอันนี้คือเป็นราคาที่ชี้เป้าลงมานะซึ่งในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีราคาที่แบบถูกกว่านี้ก็ได้นะ แล้วก็มาถึงตัวที่ห้านะครับผมตัวสุดท้ายของโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับก็คือตัว MSI Prestige สิบห้า นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยลดราคามาเยอะมากๆนะครับผมจากปกติ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะก็คือลดเป็นหมื่นกันเลยนะครับผมจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับหลักๆเลยนะครับก็คือเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานที่มีการ์ดจอแยกนะครับผมเป็นตัว NVIDIA จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับผมซึ่งถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับผมส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กสายทำงานเนี่ยจะเป็นการ์ดจอ on board นะแต่ตัวนี้คือมีการ์ดจอแยกเอาไปเล่นเกมได้นะครับผมแล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยเป็น Intel รหัสพิเศษด้วยนะครับผมเป็นตัว ไอ เจ็ด หนึ่ง หนึ่งแปดห้า จี เจ็ด นะครับผม สี่ core แปด thread นะครับผม แรมก็ให้มา สิบหก กิกนะครับผมแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างก็คือตัว เอส เอส ดี ของเขาเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยจะให้ เอส เอส ดี พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ แต่รุ่นนี้เนี่ยให้เป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ แรงๆมาเลยนะครับผมแถมความจุก็หนึ่งเทราไบต์ด้วยนะคือเอาไปทำงานเล่นเกมตัดต่อวิดีโอเนี่ยพื้นที่เหลือๆอยู่แล้วหน้าจอก็ใหญ่นะครับผม สิบห้าจุดหก นิ้ว ขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี อีกทั้งยังได้ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับผมน้ำหนักก็เบาแค่ หนึ่งจุดหกเก้า กิโลนะครับผมรวมถึงพอร์ตเชื่อมต่อของเขานะผมก็เป็น Thunderbolt สี่ มาให้ถึง สอง ช่องเลยนะครับผมได้ทั้งต่อจอแยกชาร์จไฟหรือว่าจะไปต่อการ์ดจอเสริมก็ได้ ส่วนข้อสังเกตรุ่นนี้นะผมก็คือจะไม่มี Office Home and Student สองพันสิบเก้า มาให้นะแต่เขาจะให้เป็น Office สามหกห้า ใช้งาน หนึ่ง ปีแทน ถ้าใช้หมดครบ หนึ่ง ปีนี่ก็ต้องไปต่ออายุกันเอาเองนะครับผม คราวนี้นะครับผมมาดูทางฝั่งของ Gaming Notebook กันบ้างนะครับผมโดยราคาเริ่มต้นเนี่ยของ Gaming Notebook นะผมจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไป ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยแอดบอลไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมือสองมากกว่านะผมมือหนึ่งเนี่ยแทบจะหาต่ำกว่า สองหมื่น ไม่ได้เลยนะครับผมโดยรุ่นที่สุดที่แอดบอลหาได้นะครับผมก็คือตัว Acer Nitro ห้า นะครับผมที่เป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับผมในราคาเริ่มต้นแค่ สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะซึ่งปกติแล้วตัวนี้เนี่ยราคาจะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะผมที่ราคามันถูกแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเครื่อง Refurbish นั่นเองนะครับผมหลายคนอาจสงสัยว่าอ้าวพี่เครื่อง Refurbish มันคืออะไรนะครับเครื่อง Refurbish เนี่ยก็คือเครื่องที่ศูนย์เอากลับมาขายใหม่อีกรอบนะผมเป็นเครื่องที่ผ่านการซ่อมผ่านการแกะเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรต่างๆแล้วเอามา resell ใหม่ซึ่งจะมีราคาถูกกว่าปกตินะผมแล้วก็พวกประกันอะไรเนี่ยจะลดลงไปนะผมก็คือตัว Refurbish เครื่องนี้นะครับจะมีประกันแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ฟรีเฉพาะค่าอะไหล่ค่าแรงนะครับผมโดยตัว Acer Nitro ห้า รุ่นนี้นะผมจะเป็นทางเว็บ Acer ขายโดยตรงนะผมไม่ได้ขายผ่านหน้าร้านทั่วไปนะซึ่งสเปคอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูจากรูปได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าแรงเหลือๆอยู่แล้วเอาไปเพิ่มแรมเป็น สิบหก กิกเนี่ยก็คือจบเลยนะครับสำหรับตัว Acer Nitro ห้า รุ่นนี้นะ ขยับขึ้นมานะครับผมตัวที่สองนะกับ HP Victus Gaming สิบหก นะครับที่สเปคการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ เช่นเดียวกับตัว Nitro ห้า ตะกี้นะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นมือหนึ่งแต๊ๆนะครับผมก็คือประกันเต็มนะไม่ใช่เครื่อง Refurbish นะครับผมโดยจะมีราคาเนี่ยอยู่แค่เพียง สองหมื่นหกพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับจากปกติเนี่ย สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมอันนี้คือแอดวอนไปเจอโปรที่เขาลดราคามาจาก เจ ดี Central นะครับผมจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับผมหลักๆเลยนะครับก็คือใช้หน้าจอขนาด สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผมก็คือจะใหญ่กว่ารุ่นอื่นที่เป็น สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับผมแล้วก็สเปคอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับผมเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช หก core สิบสอง thread นะครับการ์ดจอก็อย่างที่บอกไป แรมตัวนี้เนี่ย เดิมๆนะผมเขาให้มาแค่แปดกิกนะครับแต่ถ้าซื้อผ่านตัว เจ ดี Central ที่ เอ็น วอน ชี้เป้าไปเนี่ยเขาจะแถมแรมเพิ่มอีกแปดกิกเป็นสิบหกกิกนะครับรวมถึงมีพวกกระเป๋าเมาส์ gaming มาให้ด้วยในราคานี้เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ที่แบบไม่ใช่เครื่อง Refurbish ถูกสุดในตลาดณเวลานี้เลยนะครับผมถัดมาตัวที่สามนะครับกับ Acer Nitro ห้า นะผมที่ใช้การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับผมความแรงก็จะขยับขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับผมโดยราคาค่าตัวเนี้ยก็คือจะใกล้เคียงกับ Victus ก่อนหน้านี้เลยนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับผมคือคือตัวนี้เนี่ยจะได้หน้าจอนะครับผมเป็นขอบเขตสี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ็น ที เอส ซี นะครับหรือว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะจะได้เป็นแค่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี เท่านั้นนะครับผมแล้วก็สเปคอะไรต่างๆนี่ก็คล้ายๆกันนะครับเป็น Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช นะครับผมแรมตัวเครื่องให้มาแปดกิกนะครับถ้าอยากใส่เป็นสิบหกเนี่ยก็ต้องไปหาซื้อเพิ่มกันเอาเอง เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสองกิก Wi-Fi หก มี Windows สิบ แท้ตามปกติ โดยจุดเด่นของแบรนด์ Acer นะผมถ้าไม่ใช่เครื่อง Refurbish เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของประกันนะครับก็คือจะให้ประกันเป็นแบบ On-Site Service สาม ปีเต็มนะผมถ้าเสียเนี่ยก็คือซ่อมฟรีถึงบ้านเลยนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว Acer Nitro ห้าเนี่ยก็คือทุกรุ่นนะครับผมจะให้ไฟคีย์บอร์ดเป็น อาร์ จี บี โฟร์ Zone นะผมปรับแต่งได้สวยงามมากกว่ารุ่นอื่นๆที่ราคาใกล้เคียงกันนั่นเองนะต่อมานะครับผมเครื่องที่สี่กับ Lenovo IdeaPad Gaming สาม นะครับที่ใช้สเปคการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับผมในราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่แค่เพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมจากปกติแล้วเนี่ยไอ้บอลเนี่ยจำได้เลยว่าราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมแล้วก็เด้งขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกันนะครับผมปัจจุบันเนี่ยก็คือราคามันลดมาเยอะมากนะครับผมตัวโปรนี้เนี่ยไอ้บอลเพิ่งชี้เป้าไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมจุดเด่นก็คืออย่างที่บอกไปนะครับการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับผมซึ่งถ้าใครที่งบถึงตัวนี้เนี่ยไอ้บอลก็แนะนำให้จัดตัวนี้นี่แหละนะครับผมก็คือเน้นเรื่องการ์ดจอเป็นหลักนะผมถ้ามาเล่นเกมแรมตัวเครื่องก็ให้มา สิบหกกิกจบๆเลยนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นไฮไลท์เด็ดเลยนะครับก็คือได้เป็นขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ด้วยนะครับแล้วก็ refresh rate เนี่ยก็สูงกว่ารุ่นทั่วๆไปนะครับตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับผมแล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยก็เป็นไฟ อาร์ จี บี โฟร์ Zone ปรับแต่งได้ในราคาเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมต้องรีบจัดก่อนของหมดนั่นเองนะแล้วก็แอบกระซิบนิดหนึ่งนะผมถ้าซื้อตอนนี้เนี่ยจะได้เมาส์บลูทูธกับตัวกระเป๋าผ้า เอ เอ็ม ดี แถมเพิ่มด้วยนะ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะผมตัวที่ห้านะครับกับ Lenovo Legion ห้านะผมที่ใช้สเปคเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ น่าจะรู้จักคุ้นเคยกับรุ่นนี้ดีนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยของขาดตลาดหนักมาก แล้วก็ราคาอัพเด้งไปเยอะเลย ปัจจุบันรุ่นที่เป็นล็อตใหม่นะผมจะได้อัปเกรดตัวหน้าจอเนี่ยเป็นความละเอียด สอง เค นะผมจากก่อนหน้านี้เนี่ยที่เอ็นบอลเคยรีวิวไปจะเป็นแค่หน้าจอ Full เอช ดี เท่านั้นนะครับผมล็อตใหม่ก็คือเขาอัปเกรดมาแล้วนะครับผมเป็น สอง เค ไอ พี เอส หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับผมแล้วก็ขอบเขตสีเนี่ยก็สูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ส่วนสเปคอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับเป็น Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้เป็นวัตต์เต็มนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ มากกว่า gaming รุ่นอื่นๆนะครับแรมเขาให้มา สิบหก กิก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็น Windows สิบเอ็ด แล้ว ก็คือซื้อเครื่องมาเนี่ยเปิดเครื่องครั้งแรกก็จะเป็น Windows สิบเอ็ด เลยนะครับผมถ้าเป็นล็อตเก่าจะเป็นแค่ Windows สิบ นั่นเองนะครับผมจากปกติ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยซึ่งราคานี้ถือว่าดีมากๆ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Ryzen ห้า ด้วยนะผมแต่ตัวนั้นเนี่ยจะได้แค่เป็นจอ Full เอช ดี เท่านั้นนะครับผมต้องเป็น Ryzen เจ็ด นะถึงจะได้จอ สอง เค ซึ่งเจ้าตัว Ryzen ห้า เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ราวๆ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ สิบ โน้ตบุ๊กน่าซื้อสเปคสุดคุ้มประจำต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าราคาที่บอลขึ้นให้ดูเนี่ยเป็นราคาในเน็ตที่บอลทำโปรชี้เป้าไปนะครับผมซึ่งราคาในปัจจุบันที่บอลปล่อยคลิปนี้มันอาจจะไม่ตรงกันอาจจะมีแพงขึ้นหรือว่าถูกลงนะครับผมอันนี้ก็ลองเช็คกันดูนะครับโดยไอ้บอลนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ซื้อเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้นะผมตรง description คำอธิบายนะผมยังไงก็ลองไปกดเช็คราคาดูกันก่อนได้นะผมหรือถ้าใครที่แบบอยากจับเครื่องจริงอยากเห็นเครื่องจริงกันก่อนนะผมสิ้นเดือนนี้นะผมวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับก็จะมีงาน Commart นะผมจัดที่ไบเทคบางนานะครับเดินทางก็สะดวกสบายนะผมใช้ บี ที เอส ลงสถานีบางนาหรือว่าจะขับรถไปเองก็ได้นะครับผมมีที่จอดรถอะไรค่อนข้างเยอะนะซึ่งก็ลองไปเปรียบเทียบราคากันดูนะครับถ้าในงาน Commart ถูกกว่านะผมก็ซื้อในงาน Commart ก็ได้นะผมแล้วก็ในงาน Commart เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีของแถมมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกเนี่ยก็ซื้อตามที่ลิงก์ไอ้บอลแปะไว้ให้ก็ได้เช่นกันนั่นเองนะและก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะผมมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ